โอเคตอนนี้ฉันก็จะ มาสู้กับ บอส ลำดับหนึ่ง ใส่หมวก ใส่เกราะ ใส่กางเกงแล้วก็ใส่รองเท้า ได้เวลาต่อสู้ ขุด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  ปึ๊บ ฆ่าแกอ้าว เนี่ยตายได้กันเรียนแต่ที่มันไม่ตีเราเราตีมันตาย แล้วได้เหล็กมา3ก้อน ทิ้งไป โอเค ต่อไป ซอมบี้100ตัวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช้าเกิน ไม่ค่อยได้ทำนาน มันมาแล้วอู้อู้อู้โคตรเยอะโอ้โหโคตรเยอะโอ้โหโคตรเยอะ เยอะมากเยอะเกินไปเยอะไป ตามมาตามมาตามมาซอมบี้ซอมบี้ตามมา นี่ไงนี่ก้อนก้อน เยอะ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 เกินเยอะเกินเยอะเกินเยอะเยอะ เยอะเกินไป ตีมันตีมันตีมัน รีบบอกเออจะตาย เฮ้ยหลุมพราง อุ้ย เฮ้ยมันตายหมดยังนะ ผมว่ายังนะอู้อู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยว ใช้หมัดตีทีเดียวตาย ตายหมดแล้ว ซอมบี้100ตัว เก็บเนื้อไปด้วยเก็บเนื้อมันไปรับประทาน ใช่100ตัว มีทวิตด้วย นั่นมันเกาะลอยฟ้า <laughs> นี่ต่อไปก็สู้กับบอสวิเทอร์ เข้ายากแท้ แล้วก็ปิด ปิด โอเค ต้องใช้ pickaxe ขุดใช่ไหมแต่เราไม่ เราใช้ มือขุด กับหัวกะโหลกบอสเลย
ใครกินเงาะทำไมไม่ใส่ถุงดีๆล่ะลูก น้ำมันจะหยด
เริ่มมัน1 2ไปบอสวิเทอร์มาแล้วตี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  ขอร้องอย่าออกไปนะ เพราะเราอยู่ตรงเนี้ยระเบิด รอเรามีแรงกันระเบิดที่ตีบอลตีบอลไม่เถอะเฮ้ยลืมสร้างฐานด้านล่าง ไม่เป็นไร เฮ้ยเราตาย เฮ้ย มันโหดจัง ตัดไปตอนที่ถึงเลยแล้วกัน โอเคทุกคนเราไม่สามารถทุบ bedrock ได้เราก็ต้องเป็น เกตที่หมวดอมตะ ไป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  มืดแล้วเหรอ อ๋อ โอเคมันยังไม่ออกมา ทุบก่อน เร็วเร็วดาบละ นี่ ใส่เกาะก่อน
ลงทะเบียนเสียเงินเยอะแล้วยังไม่ได้มาเลยนะต้อง 2 วันนะ ตั้ง10ตั้ง20 ชั่วโมงน่ะ2 วันน่ะใบหนึ่งอ่ะ
ไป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 
ยังไม่ขึ้นมา
อย่าเพิ่งเอาผมสิ รีบไปไหน กระโดดตีเอ้าตายอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอเข้าไปเก็บของทั้งหมดที่ผมมีก่อน นี่มีแอปเปิลทอง enchant เอาขวานไป ขวานไปทำไมวะเนี่ย ไปกัน
เบียนใครวะทำไมมันเยอะแยะอย่างนี้วะ
ปึ๊บปึ๊บ
วิ
รับประทานแอปเปิลทอง
เย็นก็กินหมดโอริโอก็กินหมด
ไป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 
มีเอลซ่าอีกมี
ทุกคนครับผมเจอ คนที่ลอบลักขโมยเกาะเราไป ทำยังไงเหรอฆ่าคืนดิ แล้วมันจะตายไหมเนี่ย มันจะตายไหมอะ บอวิเทอร์ตัวใหม่เหรอ ดูความทนทานของเกาะเรา หายไปในพริบตา แป๊บนะ เราก็ต้อง เริ่มเลยแล้วกัน โกโก้โก้โก้ เร็ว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 มันไม่สามารถฆ่าเราได้หรอกนะ เฮ้ยได้นอนเฉย ทำไมได้นอนอ่ะ แหลกละแหลกละแหลกละเริ่มละเริ่มละแค่นิดเดียว นิดเดียวเชื่อเราทำไม เฮ้ยแอปเปิ้ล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  ก็แค่บอสวิเทอร์อุ้ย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 แหลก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  แหลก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  ผมรู้ละผมจะไปทำใหม่แป๊บนึง เราจะไม่ยอมแพ้อย่างง่ายๆ สร้างใหม่ เอาออกได้เฉยเลย ไม่นะเราเอาขวานมาทำไมเนี่ย ดูกินแอปเปิลทองก่อน กิน2ลูกเลย ระเบิด ตีมัน มันก็ไม่สามารถมุดลงด้านล่างได้แล้ว แล้วก็จะได้เปรียบก็จะได้เปรียบตี ตีมันตีมัน ชาร์จเหล็กได้เราไม่ใส่กันนะ เพื่ออะไรกันเนี่ย ทำไมไม่ใส่ใช่ไหมเฮ้ยมันเอาวิเทอร์มาเต็มเลย เฮ้ยมันหาย เลือดเรายังเต็มอยู่นะ อุ้ยตายแล้วเหรอ ไม่ตาย
ตายแล้วเหรอ
ได้ Nether Star มา เพื่ออะไร ตั้งใจตกตั้งใจตก ขึ้นไปได้ยังไง เราต้องติดอยู่ในนี้เหรอเนี่ย เราขวานมาทำไมเราก็ไม่เข้าใจ
บอกให้หนู ว่าเอาขนมมาด้วย
เอาธนูมาทำอะไร เอาบล็อกมา6บล็อก อาราเกนดัสสโก ติดวิทย์แล้ว เป็นอะไรที่แย่จัง อุ๊ย นี่มันของไอรอนโกเลมหรือเปล่า
พังไปหมดเลย มันพังไปหมดเลย
ทำไมชอบการตกจัง คิดว่าตกแล้วมันสนุกนะ
พี่เพนมันพังไป
นี่คือ
ชูก้าเคน
ชูก้าเคนที่เท่ที่สุดในโลก
อยู่เลยเอ้ย
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กับลาวาของเรา จบเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้ bye bye แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
กดไลค์ด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กระดิ่งไม่ต้อง กดแค่ไลค์ กดติดตามก็พอ แค่นี้แหละ bye bye